สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูน ที่เป็นแบบหน้าบานใกล้ๆกันเพิ่มเพิ่มพื้นที่หรือว่าประโยชน์ในการใช้งานให้ได้มากๆนะครับ แล้วก็เป็นหน้าบานสั่งทำที่ผมแล้วก็ทีมงานของผมทำเองแล้วก็การทำงานของผมก็คือ ทำงานจบเป็นหลังๆไปนะครับผมได้ออเดอร์มาจากลูกค้าผลิตแล้วก็ค่อยมาติดตั้งที่หน้างานของลูกค้านะครับยังไม่ได้แบบ ทำงานทีเดียวพร้อมกันกับหลายๆเจ้านะครับเพราะเพราะว่าศักยภาพผมก็เอาตามตรงก็คือยังไม่มีกำลังที่จะ ทำงานแบบหลายๆเจ้าในเดือนเดียวในวันเดียวได้นะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังทำงานเน้นจบเป็นหลังๆนะครับมียังมีทีมเดียวอยู่นะครับผมก็ก่อนที่จะไปชมผลงานชุดครัวปูนชุดนี้นะครับคือพื้นที่ตรงนี้ผมทำงานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมติดต่อเข้ามาให้ผมติดตั้งชุดครัวชุดนี้นะครับ ก็แล้วถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันครับว่าชุดครัวชุดนี้ลักษณะหน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันในการติดตั้งที่ผมทำให้ลูกค้าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ครับผมชุดครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับพร้อมกับหน้าบานสั่งทำเดี๋ยวมาดูรอบๆ กันดีกว่าครับว่าเป็นมีอะไรบ้างนะครับ ก็อธิบายไปด้วยเลยนะครับเป็นลักษณะของชุดครัวตัว ยู นะครับผม ตัว ยู ที่ไม่เท่ากันนะครับด้านนี้จะยาวกว่าด้านนี้นะครับ ครับผมมีอันนี้มีสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปนะครับอันนั้นก็คือผมทำผมก็ทำเองนะครับแยกชิ้นมา ครับค่อยมาประกอบที่หน้างานนะครับไม่ได้มาตัดแปะพ่นสีที่หน้างานบ้านลูกค้านะครับคือทำสำเร็จแล้วแยกชิ้นแล้วก็ค่อยมาติดตั้งนะครับ ครับอ่าทีนี้มาดูขนาดกันครับว่า มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ ว่าผมก็บางทีทำเยอะก็เริ่มจะ <laughs> ลืมขนาดว่าขนาดของชุดครัวนี้ขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ ครับด้านนี้นะครับอยู่ที่ สามเมตรยี่สิบนะครับโดยประมาณนะครับ ครับด้านนี้นะครับ อยู่ที่ สามเมตรครับ แล้วก็ทำส่วนนี้มาอีกนิดนึงเพราะว่าต้องเว้นตู้เย็นหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณเมตรหกสิบห้านะครับ ครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับนี่เคาน์เตอร์ตัวนี้อีกครับตัวนี้ไม่ได้ทำเป็นปูนเพราะว่าแบบ soft soft ด้านแข็งๆด้านนู้นและตัวนี้ก็เป็นแบบ ไม่ไม่แข็งบ้างนะครับ เป็นไม้บ้างอันนี้เมตรแปดสิบครับบานนี้ เฉพาะเคาน์เตอร์นะครับถ้ารวมตัวนี้เมตรยี่สิบนะครับ ครับมาดู ตัวเคาน์เตอร์นะครับการทำเคาน์เตอร์ของผมก็ ผมจะทำเป็นแบบเคาน์เตอร์เป็นแบบมี step นะครับเป็นมาตรฐานของผมนะครับ ก็คือมีตัวโครงสร้างปูนนะครับเป็น step สองชั้นนะครับแล้วก็มี top หิน step ที่สามนะครับยื่นออกมานะครับเพราะว่าเวลา ที่เรายืนนะครับ ครับเราพิงโดยที่แบบไม่เกะกะตัวมือจับแล้วก็หน้าบานเลยนะครับจะไม่ได้ทำแบบตัดตรงขึ้นมาเพราะว่าถ้าตัดตรงขึ้นมาในการใช้งานเราเราจะ โก่งตัวหลบตัวทั้งตัวหน้าบานตัวมือจับด้วยเกะกะนะครับ ผมทำเป็นมาตรฐานของผมนะครับผมทำเคาน์เตอร์โครงสร้างปูนเป็นแบบหน้าบานจะอยู่แบบอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์ในการใช้งานในชุดครัวปูนที่แบบใกล้เคียงกับ ครัวบิว มากที่สุดนะครับ แต่ยังเสริมมีความแข็งแรงของปูนที่เป็นงานเป็นงานปูนแล้วก็ปูกระเบื้องภายใน ทุกอย่างเลยนะครับเพราะเพราะว่าการปูกระเบื้องภายในนี่ผมพูดทุกคลิปก็คือจะช่วยลดกลิ่นอับแล้วก็ความชื้นจากปูนที่จะ มีอยู่ในช่องนะครับ ก็โครงสร้างปูนนะครับแล้วก็การทำโครงสร้างปูนผมก็เป็น step นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องตอน จบงานก็ไม่ได้ใช้คิ้วนะครับใช้จบงานเป็นแบบเจียสี่สิบห้านะครับ อ่า พอโครงสร้างปูนแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับพอผมปูกระเบื้องนี้ผมห้องนี้สังเกตดีๆผมแต่ทุกหลังผมอยากจะแนะนำลูกค้าว่าปูกระเบื้องทั้งห้องไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าการปูกระเบื้องนี้กระเบื้องมันรักษาผนังของเราด้วยนะครับถ้าเป็นการทาสีก็ทาได้ครับแต่ว่าสีเขาอาจจะหลุดล่อนไป ครับเพราะว่าความร้อนความชื้น นะครับก็อยู่ที่คุณภาพของสีด้วยแต่ว่าถ้าเป็นงานปูกระเบื้องทั้งห้องเราก็ ผมคิดว่านะครับก็คือเราเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากกว่าที่จะมีทาสีนะครับเว้นทาสีนะครับ เพราะว่าห้องครัวเรานี้ก็ยังมีพวก เขม่าวควันจากการทำอาหารของเรานะครับ ครับผมมีพอผมปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมก่อนที่ปูกระเบื้องผมจะทำงานระบบด้วยนะครับถ้าลูกค้าไปดูก่อนเข้างานของผมเนี่ยผมจะทำงานโครงสร้างปูนดิบนะครับพอทำงานโครงสร้างปูนดิบก่อนที่จะปูกระเบื้องเนี่ยผมจะไล่ทำงานระบบไฟให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับบ้านหลังไหนมีไฟน้อยผมก็เพิ่มให้ นะครับ มีไฟนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับไฟ นะครับไฟของพวกเตาอบไมโครเวฟอะไรเราต้องวางแผนไว้ก่อนนะครับ ก็พอไฟเสร็จปุ๊บผมปูกระเบื้องปูกระเบื้องทั้งตัวภายในช่องพวกนี้นะครับแล้วก็ติดตั้งท็อปหินนะครับท็อปหินตัวนี้เป็นหินดำอินเดียนะครับ คุณสมบัติของท็อปหินดำอินเดียก็คือพวกของเหลวพวกน้ำเนี่ยก็ จะซึมผ่านแบบ แทบจะไม่ซึมผ่านเลยก็ว่าได้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าแบบ น้ำปลาหยอดน้ำปลาอยู่แล้วยังมีน้ำปลาอยู่ในใต้ก้น ขวดนะครับระวางเลยก็เป็นแค่ ดวงแล้วก็เราก็สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายมากกว่าที่จะเป็นพวกหินอ่อนนะครับ ซึ่งตัวท็อปหินพวกตระกูลดำดำอินเดียดำเกล็ดทองดำแอฟริกานี่เหมาะมากเลยกับงานของชุดครัวนะครับผม แล้วก็เวลาผมพวกผมเจีย ก็เจียแบบ ใช้เป็นแบบขัดเงานะครับไม่ใช่ไม่ใช่เจียแบบด้านแล้วก็มาใช้น้ำยาเขาเรียกว่าน้ำยาทาบัวทานะครับเพราะว่าถ้าใช้น้ำยาทาบัวทาเนี่ย มันจะดำ ไม่เงานะครับจะดำ ดำพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเราทำความสะอาดเราเช็ดไปปุ๊บเราก็จะเห็นขอบตรงนี้มี สีต่างกันกับตัวท็อปข้างบนมันจะออกด่างๆเลยคือเราจะสังเกตเห็นได้ ชัดเลยนะครับถ้าไม่ได้ขัดเงานะครับตัวนี้ก็ขัดเงาก็จะมีความสวยงามเหมือนกับตัวท็อปนะครับผม ก็ ทีนี้ก็มาพูดถึงตัวหน้าบานนะครับผมก่อนที่จะไปพูดถึงดูฟังก์ชันข้างในนะครับดูหน้าบานก่อนนะครับหน้าบานถ้าเป็นเงาเงาแบบนี้อันนี้คือเงานะครับก็คือเป็นหน้าบาน high gloss นะครับ ครับดูดูแบบตรงนู้นก็ได้ครับจะสะท้อนไฟนะครับเป็นหน้าบาน high gloss นะครับ ครับผมแล้วก็ผมเสริมรายละเอียดนิดนึงครับคือส่วนมากที่ผมทำให้ลูกค้าลูกค้าจะถามว่าหน้าบานเป็นอะไรครับหน้าบานเราต้องแยกออกจากตัวโครงตู้ด้วยนะครับหน้าบานจะเป็นชนิดอีกชนิดหนึ่งส่วนโครงตู้หรือว่าวงกบตู้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับเอาแบบตัวนี้ผมขอเปิดตัวนี้นะครับ ครับยังไม่พูดถึงฟังก์ชันข้างในนะครับอันนี้คือหน้าบานนะครับอันนี้คือวงกบ นะครับตัว โครงปูนนะครับมันต้องมีวงกบไม้ด้วยเพราะว่าเวลาเราติดตั้งตัวบานพับเนี่ยมันติดตั้งแล้วเราปรับได้ง่ายถ้าเป็นไม้นะครับถ้าเราเอาหน้าบานไปยึดกับตัว โครงปูนที่เป็นกระเบื้องเลยถามว่าได้ไหมก็ได้ครับแต่ต้องแม่นระยะเพราะว่าถ้าไม่แม่นระยะนี้ เราจะขยับ ตัวปูนถ้าขยับนิดนึงมันก็ขยับไม่ได้แล้วครับมันก็จะยึดไม่แน่นแล้วเราต้องยึดกับตัวที่เป็นไม้นะครับเพราะว่าไม้ยังมีเส้นใยของไม้เวลาสกรูหรือว่าน็อตยึดเนี่ยครับมันจะยึดยึดได้ง่ายแล้วก็แข็งแรงมั่นคงกว่าที่เราจะไปยึดกับปูนนะครับเวลาเราขยับเราขยับแค่ สองสามมิลตัวไม้ยังมีความแข็งแรงยังมีความเหนียวอยู่นะครับ วงกบ ผมทำมาจากไม้สะเดานะครับผม คุณสมบัติของไม้สะเดาก็ ปลวกไม่กินแล้วก็โดนน้ำไม่บวมนะครับอันนี้หลักๆที่ผมอยากให้ลูกค้าใช้แบบยาวๆเลยนะครับผม ลูกค้าไม่อยู่บ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศกลับมาก็คือตัวนี้ถ้าปลวกเข้าบ้านก็คือก็ไม่กินวงกบเรา ไม่กินวงกบปุ๊บมันก็จะไม่กินหน้าบานด้วยโดยส่วนมากนะครับก็คือปลวกจะกินตัววงกบก่อนกินโครงตู้ก่อนค่อยมากินบานนะครับ อ่ะผมอธิบายแล้ว ส่วนนี้ ก็ มาดูฟังก์ชันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่ติดตั้งในชุดครัวนะครับอ่ะมาเริ่มตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น ลิ้นชักสองชั้นนะครับ ครับตัวลิ้นชักนี่รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลนะครับต่อชั้นนะครับผม ทำเป็นแบบลิ้นชักแบบรางรับใต้แล้วก็ลดแรงกระแทกเวลาปิดนะครับ นี่ครับ สองชั้น ครับ อ่าถัดมาครับ ครับผมเป็นตัวสวิงนะครับเข้าไปใช้งานในมุมนะครับตัวนี้คือ เรา adapt ผม adapt มาจากชุดครัวที่เป็น built-in นะครับถ้า built-in เนี่ยเขาจะออกมาได้เยอะกว่านี้ด้วยโครงสร้างปูนของเรามันก็มี ติดขัดบ้างนะครับแต่ยังใช้งานได้ ครับ ตัวนี้มีเข้ามุมแล้วก็ถ้าสังเกตข้างในผมปูกระเบื้องให้นะครับ คือชุดโครงสร้างปูนผมปูกระเบื้องให้ทุกทุกช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องที่เป็นแค่วงกบกับหน้าบานครับหรือว่าช่องที่เป็นตู้ลิ้นชักแบบนี้นะครับผมปูให้หมดนะครับเพราะว่าช่วยลดความชื้นนะครับ ความชื้นแล้วก็กลิ่นอับของปูนนะครับ ครับถัดมาครับ นี้ใส่ถังแก๊สครับแล้วก็ทำเป็นช่องระบายให้นะครับ เนี่ย นี่ก็ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องก็มีความสวยงามนะครับ ครับถัดมาครับเป็นบานคู่ใต้ เตาแก๊สนะครับเปิดมาครับอันนี้เป็นชั้นนี้เป็นชั้นหินนะครับ ผมทำเป็นชั้นหินให้นะครับ ชั้นหินแล้วก็อันตัวนี้เราวางของหนักได้สบายเลยกระทะหม้ออะไรเราเตรียมไว้ตรงนี้เลยแล้วก็เป็นเตาแก๊สผมอยากให้ ลูกค้าเป็นแบบนี้มากกว่าเป็นแบบบานคู่แบบนี้แหละครับเพราะว่าเตาแก๊สโดยส่วนมากเขาจะมีถ่านอยู่ใต้อยู่ใต้เนี้ย เอาไว้ให้เราเปลี่ยนถ่านนะครับแล้วก็เราอยากจะ service เตาเช็ดล้างเราก็ยกขึ้นมาได้ง่ายนะครับถ้าเป็นตู้ลิ้นชัก ลักษณะแบบนี้ ครับ เราก็จะมุดจะอะไรยากแหละนะครับ แบบนี้ง่ายนะครับ ครับผม ถัดมาครับลิ้นชักสามชั้นครับ มีถาดใส่ช้อนให้ครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกเราก็วางของที่มันยาวนะครับ พวกมีดพวกทัพพีนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นขวดก็ได้นะครับ ขวดเครื่องปรุงกระปุกครับ ถัดมาครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเหวี่ยงใช้งานในมุม อันนี้คือก็ adapt มาจากครัว built-in นะครับ ครัว built-in อาจจะอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของจุกจุกจิกจิกนะครับ อันนี้ก็ บางครั้งผมก็ทำเป็นแล้วแต่เราตกลงกันกับลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบชั้นหินเหมือนแบบนี้แบบยาวไปเลยไหม ครับ ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าตัวเอง ตัวของเราสะดวกใช้งานแบบไหนในชุดครัวนะครับ บางทีตัวนี้ก็อาจจะ ได้ในเรื่องของการกระจุกกระจิกนะครับ ของชิ้นเล็กนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นของชิ้นใหญ่นะครับ แต่ก็จะยากตรงที่แบบเราต้องเปิดมาแล้วก็อาจจะต้องมีล้วงมีมุดบ้างนะครับ ครับ ถัดมาครับตัวบานคู่ใต้ซิงค์ครับ ครับทำเป็นช่องระบายนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้า นะครับ เป็นแบบตัวท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ใช้กาวก็จะมีความแน่นหนามากกว่า ที่จะเป็นเกลียวที่เขาแถมมาให้นะครับ โอ้ฟังก์ชันเยอะมากเลยครับ <laughs> ถัดมาครับ ตัวนี้ฝืนหน่อย นะครับ เพราะว่าบานพับก็เป็น soft close และ ตัวนี้ก็ยิ่งมาเป็น soft close อีกก็ ฝืนเวทอ่าผมสมมติเวลาปิดนะครับ จะจะยากหน่อย เราต้อง ใช้แรงช่วยเขานิดนึงนะครับสำหรับบานนี้นะครับ ถัดมาครับเป็นลิ้นชักแบบตะแกรงแบบเรียบนะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ กิโลนะครับผม ครับ อ่ะดูตู้แขวนเลย ดูให้เสร็จเลยตรงนี้ ตู้แขวนผมก็ครับ อันนี้สีขาว พ่นสีเดียวกันกับตัวหน้าบานนะครับ คือพ่นพ่นทุกอันนะครับ ไม่ได้ปิดผิวนะครับ ไม่ใช่ไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรือว่าไม้ปาร์ติเคิลมาปิดขอบนะครับ คือพ่นนะครับ เป็นสีพ่นนะครับ คง ตัวตู้แขวนก็เป็นไม้สะเดานะครับ ตัวกล่องนี้ก็เป็นไม้สะเดานะครับผม ครับ ถามว่าเอ่อแล้วไม่มีข้อเสียเหรอ มีนะครับ คือหนึ่งความหนาของไม้ ความหนาของไม้ตัวนี้ครับ เนี่ยด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ ความหนาบางทีก็หนาไม่เท่ากันนะครับ จะไม่เหมือนกับไม้ตัวนี้อ่าตัวนี้ผมลืมบอกว่าเป็นไม้อะไร เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับไม้ เอช เอ็ม อาร์ ก็ เป็นไม้รุ่นใหม่ที่เขาผสมสารกันชื้นแล้วก็กันปลวกด้วยนะครับตัวหน้าบานแบบนี้นะครับคือถ้าแบบนี้มาจากโรงงานถ้าเราสั่งสิบแปดมิลก็คือสิบแปดมิลทั้งทั้งแผ่นเท่ากันหมดแต่ว่าไม้สะเดามันเป็นไม้ธรรมชาติมันยากครับ บางทีก็เจอสิบห้ามิลบางสมมุติเราสั่งสิบห้ามิลเราจะได้สิบห้ามิลสิบสี่มิลสิบสามมิลนะครับก็คือ มันมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปนะครับ ครับแต่ว่าไม้ตัวนี้หาซื้อยากครับ ครับตัวนี้ใช้งานในมุมครับโอ้โหสูงเลยครับลูกค้า ต้องมีบันไดปีนนะครับตัวนี้แต่ก็ วางของได้แบบ เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นของหลักๆที่เราจะใช้งานนะครับอันนั้นก็นานๆสต็อกทีให้เราเข้าไปใน ร้านค้าเจอป้ายเซลล์ปุ๊บเราก็ เอามาไว้เป็นสต็อกนะครับป้ายเซลล์ ครับ ถัดมาครับ ครับเป็นรูๆนี้ตัวนี้คือเอาไว้แบบปรับนะครับปรับตาม ความสูงที่เราต้องการนะครับว่าอยากได้ความสูงอะไรเท่าไหร่ของที่เราวางนะครับสามารถแบบ เลือกเลือกชั้นปรับได้นะครับเนี่ยฮะ ชั้นถอดได้ครับ อันนี้ผมทำเป็นปล่องสำหรับตัวท่อนำอากาศออกข้างบ้านนะครับตัวนี้จะไม่เห็นปล่องนะครับทำไม้ปิดด้วย นี่ครับ ครับผมมีทั้งบัวข้างบนเอ๊ะทำไมไม่เอาขึ้นบัวข้างบนเพราะว่าข้างหลังติดปัญหาเรื่องชายคานะครับผม ครับ อันนี้ก็ ไม้สะเดานะครับตัวนี้วางขวดเครื่องปรุงครับพวกขวดซอสขวดน้ำปลา ไม่อยากวางตรงนี้เพราะว่าเช็ดบ่อยเราวางข้างบนเลยนะครับ ครับผมมาสู่ดูส่วนที่เป็นอันนี้จะพูดว่าเป็นแบบเหมือนกับ built-in เลยก็ ก็แทบก็ก็ก็ได้นะครับเรียกเป็น built-in ก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำแบบแยกชิ้นเลย นะครับแยกชิ้นของโครงสร้างนะครับ อ่าดูฟังก์ชันข้างในไปด้วยเลย ครับเนี่ย มีตะแกรงสองชั้นนะครับ ครับตะแกรงก็รับน้ำหนักได้ไม่เกินสามสิบกิโลครับแล้วก็เป็นลดแรงกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็ลดแรงกระแทกนะครับหน้าบานนะครับโครงสร้างก็เหมือนเดิมครับอันนี้หน้าบานเป็น เอช เอ็ม อาร์ พ่นสีไฮกอสขัดเงานะครับ ส่วน ตัวโครงข้างใน อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นกุนะครับไม่ได้เป็นกุมาปิดนะครับคือเป็นแผ่นของเขาเลยครับเป็น ไม้สะเดานะครับ เป็นโครงไม้สะเดานะครับ มาประกอบที่หน้างานแล้วก็ติดตั้งแบบนี้นะครับแยกชิ้น แล้วก็ค่อยมามาประกอบที่หน้างานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลิ้นชักใหญ่ นะครับมีถาดใส่ช้อนให้ ครับ อันนี้ของยาวนะครับ ครับรับน้ำหนักได้ต่อชั้นก็ประมาณไม่เกินสามสิบกิโลนะครับ มีชั้นไม้ให้ด้วยนะ ซอฟต์ไหม ครับ ถัดมาครับก็เป็นตู้สูงสูงสูงมากเลยครับอันนี้ก็คือใช้การต่อไม้เอานะครับ ครับมีชั้นปรับระดับให้นะครับ ครับวันนี้ก็วางของได้เยอะครับติดตั้งตัวทำเป็นช่องไมโครเวฟอ่ะโอเค ทำเป็นช่องไมโครเวฟนะครับแล้วก็ติดตั้งเตาอบให้นะครับ ครับติดตั้งเตาอบก็จะมี ตู้ใส่ของตรงนี้พอตู้ใส่ของตรงนี้ก็มี ติดตั้งเบรกเกอร์สำหรับเปิดปิดเตาอบ ด้านนี้นะครับ ครับนี่ฮะ ไฟจะไม่ได้ใส่ด้านข้างนะครับ ใส่ในตู้ให้ซ่อนให้นะครับ ครับ มีตู้สูงครับ ครับมีชั้นเลือกปรับระดับได้ตามความสูงที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับเจาะรูมาให้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันหรือว่าไอตัว เรียกว่าตะแกรงพวกนี้ ผมไม่ได้ฟิตยี่ห้อนะครับผม เวลาติดตั้งเราก็ ผสมผสานยี่ห้อยี่ห้อไหนเหมาะสมในตัวช่องอะไรเท่าไหร่เนี่ยครับ ครับ มีผสมแต่ก็คุณภาพก็ถือว่าใช้ดีนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับก็ผมยังไม่ได้อธิบายเลยว่าผมติดตั้งอะไรให้เนาะก็ชุดครัวชุดนี้ที่ผมทำนะครับก็มีโครงสร้างปูนนะครับที่ทำมาให้นะครับ พวกตู้แขวนนะครับหน้าบานนะครับชุดตะแกรงนี่ก็รวมอยู่ในราคาของผมที่คิดราคาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็หน้างานก็มีติดตั้งตัวซิงค์ล้างจานนะครับ เครื่องดูดควันนะครับ เตาแก๊สนะครับ ปูกระเบื้องผนังนะครับย้ายงานระบบไฟนะครับแล้วก็มีติดตั้งเตาอบให้กับลูกค้านะครับผม ก็ ชุดครัวนี้ก็ประมาณนี้ครับที่ติดตั้งให้แล้วก็เปิดให้ดูเป็นตัวอย่างแบบน่าจะหมดแล้วยังไม่ได้ดูความสูงนะครับอ่ะมาดูความสูงไหมครับ อ่ะดูความสูงหน่อยว่าครัวนี้เอาเท่าไหร่ ตัวนี้จริงๆแล้วคือ ว่าตรงนี้มันเกือบแปดแปดใช่ไหมครับเพราะว่าบ้านแต่หลังมัน เขา อยู่ที่พื้นด้วยนะตัวนี้ แปดสิบหกจุดห้า ครับ ครับอยู่ที่พื้นด้วยนะครับผมแปดสิบเจ็ดก็ได้ต่างกันหนึ่งเซนนะ จะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ก็อยู่ที่ช่วงระหว่างสักแปดสิบห้าถึงแปดสิบแปดกำลังแบบใช้งานดีนะครับ ก็ หวังว่าชุดครัวชุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลัง เลือกชมหรือว่ากำลังจะติดตั้งหรือหรือว่าหาชุดครัวเข้าไปติดตั้งในบ้านของท่านผู้ชมนะครับหวังว่าชุดครัวชุดนี้ก็จะไป ปิ๊งไอเดียของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับว่าอยากจะติดตั้งชุดครัวแบบไหนนะครับที่ผมเลือกทำชุดโครงสร้างปูนหลักๆก็เพราะว่าหนึ่งก็คือส่วนมากที่ผมเจอปัญหากับลูกค้าก็น้ำรั่วตรงซิงค์แล้วทำให้ตัว โครงตู้ที่เป็นตู้ไม้ particle เนี่ยบวม บวมพอบวมปุ๊บมันก็น้ำมันไปทำความชื้นก็เข้าไปค่อยๆไปทำลาย ตัว ด้านข้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชุดครัวปูนเนี่ย ตัวนี้นะครับผม ถ้าน้ำรั่วนะครับถ้าน้ำรั่วถ้าน้ำรั่วก็คือ ก็ไหลนองอย่างนั้นแล้วก็เรากลับมาเช็ดทำความสะอาดก็ใช้ได้ปกตินะครับเพราะว่าถ้าโดนแค่ไม้ตัวนี้ไม้ตัวนี้ก็โดนน้ำไม่บวมอยู่แล้ว นะครับ ที่ผมเลือกให้ลูกค้ายังไม่พูดถึงตัวปลวกอะไรนะครับเพราะว่าบางทีบ้านแต่ละหลังบางทีก็ระบบกำจัดปลวกดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างเราแบบ เราโขกเราสับเราตำอะไรเรามีความมั่นใจในความแข็งแรงครับถ้าเป็นครัวไม้เรา ตำลงไปเราไม้โดนกระทบหน่อยก็มีเสียงดังเราก็กลัวเรื่องความไม่แข็งแรงของโครงสร้างไม้นะครับผมแต่ข้อเสียของเขาก็มีนะครับก็คือหน้าบานเขาก็คือได้ ชิดกันที่สุดก็แบบนี้แหละครับผมไม่ได้ไม่ไม่สามารถที่จะมากไปกว่านี้ได้แล้วนะครับ มีบางท่านแบบอยากให้ผมเอาแบบ ให้มาชิดกันไปเลยมันก็ ผมว่ายังมองมันยังมองกรอบแบบใหญ่ไปไม่สวย นะครับ ครับยังไม่เหมือนกับถ้าเป็น built-in เข้ากับก็หน้าบานแบบชิดกันแบบนี้ไปเลยได้ประโยชน์มากกว่า แน่นอนครับข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผม ก็หวังว่าจะเอาอีกรอบแล้วหวังว่าชุดครัวผมก็ พยายามจะอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยที่พูดจาวกไปวนมาหลายรอบนะครับผมก็ชุดครัวชุดนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังหาชุดครัวเข้าไปติดตั้งนะครับผมแล้วก็ขอแจ้งนิดนึงครับคือผมเป็น ทีมงานชุดครัวแค่ทีมเดียวนะครับที่เข้าไปติดตั้งบ้านลูกค้ายังไม่สามารถที่แบบเข้าบ้านหลังนี้ วันนี้เข้าสามที่ผมยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับยังทำงานเน้นจบเป็นหลังๆไปอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานทำหน้าบานที่เป็นสั่งตัดผมก็ยังทำ ทำให้จบเป็นเจ้าๆไปยังไม่สามารถที่จะเป็นแบบรับออเดอร์มาทีเดียวหลายๆคนได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลูกค้าติดต่อถามเข้ามาเรื่องคิวของผมในช่วงนี้ซึ่งผมก็ต้องยอมรับเลยว่าคิวค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับณที่นี้นะครับแต่ว่าถ้าชื่นชอบในผลงานของผมจริงๆอยาก ให้ผมเข้าไปติดตั้งให้จริงๆก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็มาคุยเรื่องแบบเรื่องราคากันนะครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้า ที่ไว้วางใจผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ให้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้พื้นที่นี้จังหวัดสุรินทร์จริงๆนะครับลองมองดูรอบๆครับพื้นที่นี้ต่างจังหวัดจริงๆไม่ได้เมค นะครับ เนี่ยมีอันนั้นยุ้งข้าวนะครับที่เห็น ครับ จังหวัดสุรินทร์ส่วนผมอยู่ปทุมครับขับมา จากปทุมมานี่ก็ประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ จบแล้วครับชุดพอชุดนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าชอบใจก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปนี้มาเอามาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมถึงจะไม่ได้ว่าจ้างผมก็เอาเป็นตัวอย่างให้กับช่างที่มาติดตั้งชุดครัวให้กับลูกค้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบรายการนะครับผมสวัสดีครับ